เมื่อเพื่อนกลับไปแล้ว อังเดรก็นั่งลงที่โต๊ะเริ่มต้นอ่านหนังสืออีก ความนิ่งสนิทของยามเย็นเย็นยามคืนค่ำ ไม่มีเสียงสอดแทรกแม้แต่เสียงเดียว ประหนึ่งว่า เวลาได้หยุดอยู่กับที่ไม่ไหวติง พึมพำอยู่กับหมอเกี่ยวกับเรื่องหนังสือ ราวกับสิ่งที่ดับขัน เว้นแต่หนังสือจะ และตะเกียงที่ครอบอยู่ด้วยโป๊ะสีเขียว ใบหน้าที่หยาบกร้านเหมือนชาวนาของนายแพทย์ค่อยๆสดใสขึ้นทีละน้อย ระบายด้วยรอยยิ้มแห่งความปีติ ยินดี และทึ่งอย่างแรงกล้าต่อความคืบหน้าของมนุษยชนผู้ปราดเปรื่อง โอ้ ทำไมคนเราถึงไม่เป็นอมตะนะ เขาคิดไม่เห็นว่ามันจะดีได้ อย่างไรที่มีสมองประกอบด้วยโขดประสาทเป็นจุดรวมศูนย์ มันจะดีอะไรเมื่อสิ่งที่เห็นคำพูดจิตสำนึก ความคิดที่หลักแหลมล้วนมีปลายทาง ทั้งหมด ไม่พ้นกลับไปสู่ดิน กลายเป็นเปลือกโลกที่เหยียบเย็นลงทุกที แล้วก็ล่องลอยหมุนรอบดวงอาทิตย์นับล้านล้านปีอย่างไม่มีจุดหมายไร้เป้าประสงค์ก็ไม่เห็นความ จำเป็นที่จะต้องวาดภาพนึกถึงมนุษย์ นั้นเลิศลอยเหมือนกับ วุฒิปัญญาของพระเจ้า ที่ออกมาจากสิ่งที่ไร้รูป และแล้วก็ไม่ผิดแผกกับหุ่นปั้นจำลองซึ่งกลายเป็น ดินเหนียวในที่สุด แท้ที่จริงก็เป็นเพียงการแปรรูปของเนื้อหาแก่นสาร แต่คนขี้ขลาดก็นั่งปลอบตัว เองอยู่ด้วยสิ่งทดแทนราคาต่ำๆเพื่อความเป็นนิรันดร์ การที่ไม่มีจิตสำนึก นั้นมี การที่ไม่มีจิตสำนึกนั้นมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติและมันต่ำเสียยิ่งกว่าความโง่ของคนเสียอีกเพราะในความโง่เง่า นั้นมันมีทั้งจิตสำนึกและการกระทำ ขณะที่กระบวนการ กายรูปนั้นไม่มีอะไรเลยเฉพาะคนขี้ขลาดผู้ซึ่งหวาดผวาต่อความตายมากกว่าความสง่าภาคภูมิทำตัวเองให้เป็นสุขกับความจริงที่ว่าร่างกายของเราไม่ช้าก็กลายเป็น หญ้าดินเน่าเปื่อยที่จะพบกับความไม่รู้จักแตกดับในความเป็นอนิจจัง ของสสาร มันประหลาดพิกลเหมือนกับ อยากทราบว่าหลังจากไวโอลินราคา ประมาณมิได้แตกสลายจนสูญประโยชน์แล้วมันยังจะ คงสวยแวววาวยังจะละเลื่อมงามในอนาคตอีกหรือไม่ เมื่อนาฬิกาตีบอกเวลา อังเดรก็ยังนั่งจ่อมจมอยู่ที่เก้าอี้ หลับตาและครุ่นคิดวนเวียนอยู่กับแนวความคิด ความคิดวิเศษใหม่ๆที่เขาได้อ่านโดยไม่รู้ตัว เขารำลึกถึงอดีตและปัจจุบัน ความหลังล้วนน่าชังไม่น่าจะนึกถึงมัน และปัจจุบันก็ไม่ได้แตกต่างไปแต่อย่างใด เขารู้ว่าขณะที่ความคิดของเขาล่องลอยกว้างไกลไปกับการที่โลกอันเย็นเยือกหมุนรอบดวงอาทิตย์นั้น ในตึกใหญ่ของโรงพยาบาล ผู้คนที่อาศัยอยู่กำลังตกอยู่ใต้ห้วงทุกข์ทรมานและความ <coughs> ป่วยไข้ ร่างกายเต็มไปด้วยเชื้อโรค บางคนอาจกำลังนอนไม่หลับเพราะทำสงครามกับพวกแมลง แผลอักเสบเพราะโรคผิวหนัง บางคนอาจกำลังครวญครางเพราะผ้าพันแผลผูกแน่นเกินไป คนไข้บางคนอาจกำลังนั่งเล่นไพ่กับนางพยาบาลขี้เมา ย้อนหลังขึ้นไปเป็นปีๆ คนไข้หมื่นสองพันถูกหลอกลวง ทุกอย่างในโรงพยาบาลก็ยังคงสภาพเดิม เหมือนยี่สิบปีที่แล้ว การลักเล็กขโมยน้อย กลิ่นเหม็นสกปรก มีแต่เรื่องซุบซิบนินทา น่าอับอาย หยาบคาย และคดโกง โรงพยาบาลไม่ได้ผิดแผกแตกต่างจากเดิม เป็นสถานที่ซึ่งศีลธรรมเสื่อมทรามเป็นอันตราย ต่อสุขภาพของชาวเมืองอย่างมหันต์ อังเดรรู้ว่านิกิตาทุบของคนไข้ที่ตึกหมายเลขหก รู้กระทั่งว่าโมอิเซอิกาเข้าไปตุลัดตุเหล่เล่ขอทานในเมืองทุกวัน อีกทางหนึ่ง เขาก็รู้ดีว่าในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมหันต์ทางการแพทย์อุบัติขึ้น เมื่อเขาศึกษาในมหาวิทยาลัย เขาเคยฝันเฟื่องว่าวิทยาการการแพทย์จะถูกแทนที่ด้วยวิชาเล่นแร่แปรธาตุและอภิปรัชญา แต่เดี๋ยวนี้ หลังจากที่เขาได้อ่านเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การแพทย์ รู้สึกตื่นเต้น ประหลาดใจ และถึงกับกระตือรือร้น ไม่ได้คาดหมายว่ามันจะวิเศษถึงปานนี้ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด น่าสรรเสริญ ระบบยาป้องกันเน่าและฆ่าเชื้อ ช่วยในปฏิบัติการผ่าตัด ถึงขนาดว่าพิโลกอฟผู้ยิ่งใหญ่ลงความเห็นว่าในเครื่องหมายคำพูดเป็นไปไม่ได้ กลายเป็นในเครื่องหมายคำพูดมีหวัง หมอธรรมดาที่เซมสโตก็กำลังทดลองจะผ่าตัดสะบ้าหัวเข่า การผ่าตัดช่องท้องอันตรายถึงแก่ชีวิตมีเพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์และก้อนนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเป็นเรื่องเล็กน้อยจนไม่ได้มีการเรียนถึงแล้ว ยังมีทฤษฎีการสืบเผ่าพันธุ์ การสะกดจิต และการค้นพบของปาสเตอร์และโคช ทั้งยังมีการอาศัยวิชาสถิติประกอบการสำรวจสุขภาพ พลานามัย และงานของแพทย์ที่เซมสโตอีกด้วย จิตเวชวิทยามีการแบ่งแยกประเภทโรคทางจิต มีวิธีวินิจฉัยโรคและการรักษาอย่างสมบูรณ์มาก ขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับอดีตกาลที่ผ่านมา ไม่มีการเทน้ำเย็นใส่หัวคนวิกลจริต หรือใส่เสื้อรัดเอวคนไข้ไว้แน่นอีกต่อไป มีการเยียวยาอย่างเมตตากรุณา ยิ่งกว่านั้นในเรื่องที่เขียนพวกเขาให้ความเพลิดเพลิน และความบันเทิงแก่คนบ้า อังเดรรู้ถึง ความคิดสมัยใหม่ต่อสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างตึกหมายเลขหก ซึ่งยังดำรงอยู่ในเมือง ซึ่งอยู่ห่างสถานีรถไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ เมืองซึ่งสภาพ บริหารรวมทั้งนายกเทศมนตรี รู้หนังสือเพียงงูงูปลาปลาผู้คนมองเห็นหมอเหมือนพวกคนทรงเจ้า พวกเขาต้องเชื่อฟัง อย่างไม่มีการโต้แย้ง ต่อให้หมอเทตะกั่วหลอมใส่เข้าไปในปาก ซึ่งถ้าเป็นที่อื่นแล้วประชาชนหรือหนังสือพิมพ์จะต้องทำลายวงเล็บ ในเครื่องหมายคำพูดคุกบาสติกน้อย นี้ไปเสียตั้งนานแล้ว ในเครื่องหมายคำพูด แต่หลังจากนั้นแล้วมันอะไรล่ะ อังเดรถามตัวเองตาเบิกกว้าง ในเครื่องหมายคำพูดเรามีระบบกันเน่าและฆ่าเชื้อมีโค้ดมีปาสเตอร์ แต่เนื้อแท้หรือแก่นของความเป็นจริงไม่ได้เปลี่ยนสักนิดความเจ็บป่วยความตายก็ยังเหมือนเดิมเขาจัดงานรื่นเริง การบันเทิงสำหรับคนบ้า แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยเหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยให้พวกเขาเป็นอิสระ ดังนั้น ทั้งหมดที่พูดถึงก็เป็นเพียงเรื่องเหลวไหลไร้สาระในลักษณะที่เป็นอยู่สำนักสำนักงานแพทย์ที่ดีที่สุดในเวียนนาก็ไม่ใช่ แตกต่างจากโรงพยาบาลนี้เลย ด้วยใจห่อเหี่ยวและความรู้สึก คล้ายกับริษยา ขัดขวางเขาจากความรู้สึกไม่อีนังขังขอบซึ่งมันต้องเนื่องมาจากความอ่อนระหย หัวของเขาหนักจนกระทั่งฟุบลงกับหนังสือที่แข็งกระด้างจนต้องเอามือรองเพื่อให้มันนุ่มขึ้นแล้วคิดต่อไป ในเครื่องหมายคำพูดฉันกำลังทำงานในสถานที่ซึ่ง เต็มไปด้วยเชื้อโรค และกินเงินเดือนจากคนที่ฉันหลอกลวงพวกเขา ฉันจึงไม่ใช่คนที่ซื่อสัตย์ ดังนั้นแหละฉัน ตัวของฉันไม่ใช่สิทธิ์ขาดของฉันมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสังคมที่หนีจากความชั่วร้ายไม่พ้น เจ้าพนักงานท้องที่ทั้งหมดก็เลวร้ายรับเงินเดือนจาก การที่ <coughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย และดังนั้นความที่ฉันไม่สุจริตไม่ใช่ผู้ที่จะถูกตำหนิ เวลา นั่น เวลานั่นสิเป็นผู้ผิด ถ้าหากฉันเกิดช้ากว่านี้ไปสองร้อยปีข้างหน้าฉันอาจจะแตกต่างไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เมื่อนาฬิกาตีเวลา บอกตีสามอังเดจึงดับตะเกียงเข้านอนแต่หลับไม่ลง